ปกติแล้วเมนูกะเพราพ่นไฟเนี่ยชื่อมันดูเผ็ดมาก
ชื่อมันก็บอกมาแล้วว่าพ่นไฟเพราะฉะนั้นคนกินเผ็ดต้องลองค่ะ
ผมบอกเลยว่าตอนทำจานนี้มาคนจามมาทั้งร้านแต่อันนี้เป็นกะเพราพ่นไฟพิเศษที่เผ็ดกว่าเดิมใช่ไหมพี่
พี่ให้คูณ2เลย
EP นี้เรามากันอีกแล้วนะกับ challenge กินเผ็ดนะสำหรับวันนี้นะเราอยู่กันที่ร้านลุงหวังกะเพราพ่นไฟเราจะมาขอให้ทางร้านนะทำเมนูกะเพราที่เผ็ดที่สุดที่ทางร้านเคยทำเพื่อให้น้องหยินเนี่ยลอง challenge กันดูนะถ้าเรากินหมดจานนี้ได้นะเดี๋ยวพี่ จะเลี้ยงเราเองแต่ว่าถ้าเกิดน้องหญิงเนี่ยไม่สามารถกินจานนี้หมดได้เนี่ยน้องหญิงก็ต้องเป็นคนเลี้ยงมื้อนี้ทั้งหมด
ต้องบอกก่อนว่าถ้าปกติเวลาหญิงกินอ่ะคือหญิงจะเพิ่มบอกร้านเขาอยู่แล้วว่าแบบขอเผ็ดๆนะคะอันเนี้ยถือว่าอยู่ในระดับที่เคยกินมาแล้วบ้าง
อ๋อ นี่โห
อ่ะลองชิมดูค่ะลองชิมดู
พูดไปเคยกินมาแล้ว เคยกินมาแล้วบ้าง มันโห
ฉันมาทำอะไรที่นี่
เอาน้ำมาด้วยเอาน้ำมาด้วย มันไม่ได้เผ็ดแบบเผ็ดปี๊ดนำเหมือนส้มตำหรอกมันเผ็ดแบบเผ็ดร้อนเผ็ดละอุ แล้วเผ็ดอยู่ต่อเนื่องอ่ะ
เทียบระดับความเผ็ดที่หญิงเคยกินนะอันเนี้ยคือสบายมีคนเสียตังค์แน่นอน
ใครวะ
ก็พี่ไง
ใครเสียตังค์วะ ขอเป็นกะเพราล้วนๆที่มันเผ็ดกว่านี้ได้ไหมครับน้องเขาบอกไม่เผ็ดเลยชิลมากเลยเขาไม่เผ็ดเลยขอแบบเป็นคูณ5เลยนะพี่
ได้ ได้เดี๋ยวจัดให้
ขอเป็นกะเพราล้วนมาเลย
ไม่เพราะว่าจริงๆเราใส่พริกมากเกินไปมันจะออกขม
ไม่เป็นไรพี่เต็มที่เลยฮะน้องผมบอกไม่เผ็ดเลย
โอเค โอเค
ไป และนี่นะครับก็คือกะเพราพ่นไฟเผ็ดคูณ5ผมบอกเลยว่าตอนทำจานนี้มานะครับคนจามมาทั้งร้านโอ้โหอันนี้ของแท้แล้วนี่ตอนนี้คือคนยังจามมันไม่หยุดเลยนะจามมาทั้งร้านเพราะไอ้ชามเนี่ย
อืม ลองดู <laughs> เป็นยังไงบ้าง
คือจานนี้มันเผ็ดแบบเผ็ดมากจริงๆพยายามกินให้ได้เยอะที่สุดแล้วมาดูกันว่าถ้าเกิดผมบอกว่าผ่านก็คือมื้อนี้เดี๋ยวผมเลี้ยงเองแต่รู้สึกว่าเอ้ยมันกินได้นิดเดียวหรือไม่ผ่านเนี่ยมื้อนี้น้องหญิงเป็นคนเลี้ยงโอเคไหม
โอเคค่ะ
เมื่อกี้ผมกินแต่เผ็ดคูณ2คูณ5นะนี่เป็นกะเพรารสชาติปกติ อ๋อ ดีสบายท้องอร่อยส่วนนี้นะครับจานนี้นะเป็นเสือร้องไห้นะนี่ดูเนื้อเสือร้องไห้โอ้โหสีมาอย่างนี้เลย นอกจากนั้นนะครับทางร้านนะยังมีเมนูกินเล่นนะอันนี้ผมสั่งเป็นลูกชิ้นเอ็นเนื้อนะ กรุบกรุบดีนี่กินไปครึ่งจานแล้วนะ หมั่นข้าวครึ่งจานแล้ว ยังยืนยันว่าจะไปต่อไหม
ยังยืนยันค่ะเพราะว่าวันนี้พี่เบนต้องเสียตังค์
คิด โอเค ตัวหมูสะเต๊ะนะครับกลิ่นกะทิมาดีเลยครับพอดีคำเต็มคำนะและนี่ครับผมอันนี้ผมสั่งมาลองเลยผมอยากกินส่วนตัวนะครับอันนี้ครับเฮ้ปอเปี๊ยะทอดกะเพราหมูสับจ้า มาลองดู ดีเครียดดีชอบ สำหรับตอนนี้นะก็กินไปแล้วครึ่งหนึ่งนะแล้วก็น้องหญิงก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยคือแบบไม่ไหวแล้ว
พอกินไปเรื่อยๆต้องบอกว่ามันเริ่มมีความขมเริ่มรู้สึกว่าแบบพอดีกว่า ถ้าเป็นในระดับคูณ2อะถือว่ากำลังพอดีเลยค่ะ ถ้าคูณ5เนี่ยความอร่อยหรือว่าความที่มันเป็นกลิ่นกะเพราคือมันหายไปเลยคือเหมือนอันนี้คือมันชูพริกอย่างเดียว
โอเค เดี๋ยวดูซิ เช็คบิลมาเท่าไหร่ เท่าไหร่นะ
เท่าไหร่นะคะ
1,830 บาท มือนี้มีคนเลี้ยงที่กินฟรีขอบคุณมาก
ครั้งหน้าหญิงบอกเลยว่าหญิงจะไม่แพ้อีกแน่นอน
นี่คือเราซื้อกลับไปให้ที่ออฟฟิศกินนะทั้งหมด10 กล่องนะคือเรามีกะเพราที่สั่งกินที่ร้านอีกประมาณ6 จานสำหรับใครนะที่มีร้านเด็ดๆนะทิ้งคอมเมนต์กันมาได้เลยนะแล้วเดี๋ยวผมจะตามไปอ่านแล้วก็ตามไปลองกินกัน